นะคะ
มาเจอโจ้ที่นี่นะคะเนาะ
เขามาตั้งของแม่
ตั้งขันห้า
เจ้ารถคันไหนมา
นี่ไง นี่
นี่แหละเจ้าพ่อพันคลิป
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเองเลยเหรอ
รถอยู่ว่ามันหลายคัน
โอ้
เจ้าพ่อพันคลิป
เจ้าพ่อพันคลิป
พ่อพันคลิปเลยเหรอ
แล้วทำไมไม่ได้เงินเดือนล่ะ
เริ่มได้
เป็นเพราะอะไรทำไม AI ไม่จ่ายเงินเดือนเขา
เริ่มได้แล้วเดือน
ไม่ก็ลืมเบอร์บัญชี
เหรอ
เดือนนี้จะได้แล้ว
เก่ามีปัญหา
อ๋อช่องเก่ามีปัญหา
ใช่
ปัญหามีไหมแก
หายใจ3 ครั้งได้อีกแล้วคลิปหนึ่ง
อ๋อโอ้โห
คลิปละกี่วิ
ขนาดนั้นคือ
คลิปละกี่นาทีแต่รู้เลยนะว่าคนบางคนสั่งส้มตำเลย
ครับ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 ส้มตำครับ
ไปตามไปหาเก็บมักกะถินมักอะไรมากินโอ้ย
ไม่ทัน
รอไปรอมาก็ไม่มากิน
รอใครครับ
รอลุงจิมนั่นแหละก็สาว
รอผมถึงขั้นร้องไห้เลยว่ะป้าถิน
โอ้ยร้องไห้แล้วก็กินอันนี้แหละมันเผ็ด
เสียใจ
อันนี้ก็ร้องไห้รอ
ไม่รอแล้วก็กิน
ใครก็บอกว่าให้นั่งรอโอ้ยรอไม่ไหวแล้วต้องกินแล้ว
แล้วกินข้าวมายัง
ลวกเขาลวกกันน้ำมาใส่เนาะ
ลวกอะไร
ลวกไอ้
เส้นเนาะ
เส้นไอ้ก๋วยเตี๋ยวมีไหมน่ะ
เอาหอยไหมเดี๋ยวผมไปเก็บมาให้ตรงเนี้ย
ก็สั่งผสมไง
นี่
สั่งผสมเส้นก๋วยเตี๋ยวมีหรือเปล่า
จะกินดิบเลยเหรอ
กินลองดูสิมันเผ็ดเผ็ด
ไม่เผ็ดหรอกเมื่อวานเผ็ดกว่านี้
โอ้ยไข่ตัวนี้กินไม่ได้แล้ว
โจ้มารถอะไรโจ้
กินไปร้องไห้ไปใช่ไหม
โจ้มารถอะไรอ่ะ
น้องไปรับ
นี่เขาขับรถมา
โอ้น้องไปรับ
แต่ผมเห็นขี่มอเตอร์ไซค์
น้องเข้าไปรับ
ข้าวเที่ยงเรา
เขาเห็นเจ้าเขาตกใจเลย
ไม่รู้ว่ากี่วันเนาะจะได้พบโจ้เพราะว่าโจ้อยู่ที่จำปาดงนะคะ ตั้งหลายเดือน
นาดองแล้วเนี่ย
ขี่รถไฟฟ้ามาบ่
ขี่รถไฟฟ้ามาจากจำปาดงโอ้โห
อย่างนี้ถ้าผมก็ไม่มีลูกน้องเนี่ย
น้องเยอะแยะ
ลูกน้องเยอะแยะ เห็นบ่เห็นบ่เพชรบ่บัดเนี่ย
เดี๋ยวนี้นะ
นี่นะคะมาเดี๋ยวนั่น ไอ้ป้ายุฝากมะละกอมาให้ลุงจิมด้วยนะ
จะอยู่นี่กี่วัน
ไม่เยอะแยะ
เอาแม่ดีแล้วก็
พัน
กลับเหมือนเดิมแล้ว
พันฮอลแลนด์
ยายไม่สบายเหรอ
แม่
แม่
ให้บุญจังให้มันก็ให้
อ๋อบอสจะไป
สั่งอะไร
เผ็ดมากเราก็กินไอ้มะละกอนะสุก
ถ้าเส้นเล็กไม่มีเลย
เข้า
เส้นอะไร
โจมาดูแลแม่นะคะเรียกว่า
เอาไป1,000ไม่ต้องทอน
หลายวันแล้ว
เหรอ
แล้วมันจะหนาขนาดนั้นไหม
ก็หนา
แล้วดูสิจนสวด
สวดจุ่มคุ้มเนาะโอ้ โอ้ยไปย่ำเฮ็ดหยังปูนั่นมันแข็ง
ใช่ปูที่ไหนฟันตัวเอง
ปู
เคี้ยวฟันตัวเองใช่ไหม
เคยกินมาแล้วฟันตัวเองผม
ปูที่ดองน่ะก็กิน
กินเข้าไปเอ้าฟันมันหลุดไปตอนไหนยังไม่รู้เลยเคี้ยวไปแล้ว
โอ้พี่แดงมีความสามารถขนาดนั้น
ไม่รู้เหมือนกันเราจะไปรู้เรื่องหรอ
โจ้ใส่รถให้พ่อ รถโอ้
มาใส่รถที่นี่
อันนี้รถโอ้ รถโอ้ก็ใส่เลยบ่
เอาไปให้คนแก่
เดี๋ยววันนี้ก็
แซ่บเด้พันนี้นะฮอลแลนด์
ออกรถใหม่เนาะ เห็นว่าเป็นตัวใหม่ตัวท็อปล่าสุดนะครับเป็น Ford Everest
FC ถ้าดูช่องพี่แดงอยู่นะ ผมต่อพี่แดงตั้งนานแล้วรถไม่ให้ผมสักที อยากได้รถพี่แดง
นี่ ก็จะเอาป้ายแดงนะสดๆ
ไม่เอาครับป้ายแดง
นะครับแล้วซื้อ
ฟังปาก
เหรอ
ฟังปากผม
เหรอ เห็นบอกว่าจะเอาป้าย
ผมชอบรถเก่า
ชอบมือหนึ่ง
ชอบ
มือหนึ่งผมไม่เอามันเหม็นอ่ะ
เหรอ
มันเหม็น
เป็นระยะเดียวไม่ถึงอาทิตย์ก็หมดแล้ว
ไม่เหม็นเหม็นเบาะเหม็นอะไร
ไม่
หายใจไม่ออก
ได้กินของใหม่นี่มันสดชื่น
ไม่เอา
สดชื่น
ผมชอบของเก่า
ทำไมนั่งกินอยู่คนเดียวฮะคนถ่ายคลิปกันเยอะแยะนี่นะ
โอ้ยก็กินแล้วไม่มีใครมากินด้วยค่อยก็กิน
บอกไหมไหนมนจะเอาภาพมาให้มน
บางคนกินแล้วปากยังไม่หุบลงเลยเนี่ย
ยังไม่หุบแล้ว ยังค้างอยู่แล้วมันจืดอยู่แล้ว
โอ้โหนี่ ประหวังมาอีกแล้ว
ใช่
ประหวังมาแล้ว
เพราะว่า บ้านบอกไปกินเนี่ยส้มตำยังเยอะอยู่เดี๋ยวจะเอานี้ไปให้มนดูกันด้วย เมื่อคืนนี้น่ะนอนไหน ถาม
เจ้าถามไผเลย
ถามเจ้านั่นแหละนั่งอยู่กับเจ้า
ก็ถามว่าไผ
นั่งอยู่ก็ถามลูก
สองคนนะ
ดูแล้วตื่นมาเห็นก็นึกว่าอ้าวไปนอนไหนมาเนาะ
กินกินกิน
น้องนอนกับพี่ค่ำคืนนี้น้องนอนกับใคร
นอน ผู้เดียวคือเก่า
มน
มาอยู่ตรงนี้เย็นดีเนาะ
เย็นเย็น
เย็นตลอด
อ้าวฝนตก
ฝนตกแล้ว
ฝนทำไมจึงตก
ยาย
ฝนตกฝนตก
ฝนเห็นหยังจึงตกบาดนี้ เอาไปไว้ใส่บาดนี้
เอาละสิ
ส้มตำกำลังอร่อยก็หนีฝนแล้วไปป้าหวังเอาไปกินบ่องไม้ผุนนะมันเปียกได้นี่
ถามแล้วเมื่อเช้านี้แกมาเม็ดละ100เอาไหม
ไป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 หลบฝนหลบฝน หลบฝนก่อน มาพี่แล้วมันฝนตกเขาเสียวมาพี่ละ
แต่นี่มานี่ตรงนี้นี่บ้านตั้มนี่ของที่อยู่เราครอบครอง
ว้าวฝนตกอีกแล้วค่ะ ฝนทำไมถึงตกแท้
ไม่ตกไป
มันไม่นึกเลยนะคะ ว่ามันอยู่ๆมันก็ตกมาแบบนี้แหละฝน
ก็ตอบ แม่เลยโอ้ตั้งเท้ามาแล้ว
นึกว่าฝนจะไม่ตกนะคะ
ตอนนี้คือข้าง
บาดฝนเฮ็ดจังเนาะถึงตกซุมือแท้
ได้เลยครับ พากันหนีหมดเลย
ไม่รู้เป็นอะไรเนาะฝนนี่นะคะ ฝนก็ตก พอดีกินส้มตำพอดีนะคะเห็นโจ้มานะคะเห็นโจ้มาฝนก็เลยตกนะคะก็พากันวิ่งแล้วเนาะฝนทำไมดีแท้ อยู่ที่ไหนก็ตกอ้าวที่นี่ก็เปียก ฝนมาอีกแล้วนะคะฝนมาทุกวันฝนมาดีดีทุกวันทุกวันนะคะเมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตกนะคะต้องรีบ วิ่งเข้าหลบฝนแล้วนะคะเพราะว่า ฝนดีจังเลยนะคะ มาทีไรฝนตกทุกทีนะคะบ้านกกอกนี่ มาหลบอยู่ที่ร้านคุณพอลลี่นะคะเนาะแต่นี้ช่างตั้มนะคะเขาไม่อยู่แต่เรามาหลบอยู่ที่นี่กันนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณ FC คุณป้าทุกท่านนะคะที่คอยเติมไลค์ให้กำลังใจกกอกค่ะฝนตกอีกแล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ